วันนี้ก็ได้มาทำพิธีกดพระของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เราไม่ได้จำหน่าย แต่เราจัดเป็นพระแจก สำหรับคนที่มาร่วมงานนะครับ ในแต่ละองค์มันจะมีตะกรุดทองคำฝังอยู่นะครับ แล้วก็มีมวลสารของพระตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอู่ทองลพบุรีจนกระทั่งถึงทวารวดีเนี่ยอุดเข้าไปเป็นผงวิเศษ อันนี้ไม่ใช่โม้ไม่ใช่คุยนะครับ ตอนนี้ตอนพระยังไม่ออกเลยเนี่ยมีคน <laughs> ส่งข่าวว่าจะให้องค์ละหมื่นแต่เราไม่จำหน่ายนะครับ เราจะแจกฟรีสำหรับผู้ที่จะมาร่วมงาน นะครับ แจกฟรีจริงๆ
คือวัตถุมงคลนี่ถ้าอยู่กับคนดีอะไรก็ดีแต่ถ้าอยู่กับคนไม่ดีนี่
ไม่มีประโยชน์นะ
ทำยังไงก็ไม่ดีก็เหมือนก้อนอิฐก้อนหิน นี่คือวัตถุมงคล อย่างวิชากับเดรัจฉานวิชาวิชาคมกับเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันคนละอย่างกันพวกเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ทำให้คนอื่นลำบากทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพื่อนำความสุขมาให้ตนนั่นคือวิชาที่ไม่ดีแต่วิชาที่ทำแล้วให้เขาพ้นจากความทุกข์พ้นจากภัยที่เกิดจากใจตัวนั้นน่ะดี
คือเมื่อก่อนไม่รู้จักท่านนะแต่พอมาได้สัมผัสกับท่านแล้วมันมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้หายาก แล้วก็เป็นพระที่มีเมตตาดูจากที่ท่านทำอะไรแล้ว แต่พอสัมผัสแล้วนะท่านรอบรู้อยู่ที่ท่านจะพูดไปพูด ไม่ว่าทฤษฎีหรือปฏิบัติเนี่ยท่านรู้ อะไรที่ท่านไม่รู้ท่านจะไม่พูด บอกสุดยอด สุดยอดจริงๆ
ครั้งแรกหลวงพ่อเจอป่าแล้วรู้สึกไงบ้าง
ป๋านี่ฉันรู้ตั้งแต่เป็นเด็กเพราะฉันเป็นคนที่ชอบพระเครื่อง
โอ้
<laughs> จริงๆนะพูดจากใจจริงเลยนะฉันก็ยังคิดนะสมัยเป็นเณรเนี่ยโอ้ถ้า จังไงจะได้มีบุญวาสนาจะได้เห็นป๋าอย่างเงี้ย เคยคิดนะมาสมัยนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเจอครั้งที่สองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะให้อะไรทางวัดเนี่ยผมเอาพระนาคปรกสมัยขอมเนี่ยมาให้ท่านเพื่อคือท่านพูดคำว่าท่านอยากจะทำพิพิธภัณฑ์ หรืออยากจะทำที่ให้คนกราบไหว้อะไรเนี่ยมันมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรามีของที่เราอยากจะยกให้เพื่อเป็นส่วนรวมนะเพื่อเป็นอะไรเนี่ยนี่มันเคยมีความรู้สึกนั้น ถามว่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคิดว่าให้ของท่านแล้วจะมาทำวัตถุมงคลอะไรกับท่านหรืออะไรมาเอาใจท่านนะ ไม่เคยคิดเลยเพียงแต่ว่าท่านเมตตาบอกให้ทำก็เป็นที่ก็โอเคบูชาครู
สมัยก่อนนี่ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญพระเก่านะคือสมัยก่อนนี่เยอะมากกว่า
เยอะมากครับ
สมัยก่อนนี่ตามทุ่งนาอะไรนี่ชาวบ้านนี่เขากลัวเขาก็ไปกองไว้ตามต้นไม้ต้นอะไร
ใช่ใช่
คือ ไปเห็นอยู่เมืองนอกแค่นั้นเรากลับมาเกิดความคิดใหม่เลยไปเห็นศิลปะวัฒนธรรมของเราโดยที่ชาติอื่นเขาไปครอบครองเสียตังค์เข้าไปดูของตัวเองอย่างเงี้ยของบรรพบุรุษเราที่เขาสร้างโอ้แล้วเขากว่าจะสร้างได้ขนาดนั้นน่ะมันไม่ธรรมดานะป๋า
ครับ
อย่าลืมว่าวัตถุมงคลเนี่ยอย่างเนี้ยสมมติยกตัวอย่างเนี่ยพระเนี่ยมันเกิดจากธาตุดินเกิดจากธาตุดินและธาตุลม แล้วอีกสองธาตุอยู่กับใคร อยู่กับตัวเราธาตุน้ำกับธาตุไฟคือความเชื่อธาตุพวกนี้สมดุลกันเป็นมหาภูตธาตุของตัวนี้ก็เกิดมีฤทธิ์ได้
อืม
นั่นแหละ เพราะว่าพระเนี่ยถ้าพูดเป็นรูปองค์พระแล้วเนี่ยเขาก็จะให้พระเถราจารย์นี่ตั้งจิตอธิษฐานใช้สภาวะจิตปรุงแต่งให้เป็นรูปลักษณ์ขององค์พระ
ครับ
แล้วก็แผ่จิตเข้าไปมันจะมีโลกุตระกับโลกียะถ้าโลกุตระนี่ทำยังไงก็ไม่เสื่อมถ้าโลกียะนี่ถ้าอาจารย์ตายแล้วก็
หมดไป
หมดสมเด็จพุทธจารย์โตนี่ท่านตายไปมรณภาพตั้งแต่สมัยไหนพระท่านยังมีชื่อเสียงอยู่จนณปัจจุบันนี้นั่นแหละคือโลกุตระคือสภาวะจิตที่เป็น
ใช่ ใช่ อมตะนะ
อมตะเลยนะพวกคือเขาใช้สภาวะจิตที่หลุดพ้น ก็เหมือนพระพุทธรูปนี่จะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่จะดีไม่ดีนี่อยู่กับเจตนาถ้าเราเจตนากองกิเลสทั้งหลายเทวดารักษาไม่ได้เพราะว่าคำว่ากิเลสนี่ในโลกเทวดาเนี่ยมันเปรียบเสมือนความเน่าเหม็น
ครับ
ถ้าเข้าใกล้ได้ก็เป็นเทวดาที่ไม่มีฤทธิ์แต่ถ้าปรารถนากองให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งหลาย ปรารถนาเข้าสู่พระนิพพานเนี่ยเทวดาชั้นผู้ใหญ่ลงมารักษาพระพุทธรูปก็เกิดมีความศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยหลวงพ่อพุทธชินราชอย่างเงี้ยหลวงพ่อโน้นหลวงพ่อนี่ที่มีชื่อเสียงนั่นแหละพวกจิตที่เป็นพระอรหันต์หรือจิตที่เขาหลุดพ้นแล้วเขาตั้งจิตอธิษฐานไว้
มองเห็นเลยนะ <laughs> มองเห็นเลยนะ
อันเนี้ย มันไม่เหมือนกัน
ต้อง กราบขอบคุณท่านมากวันนี้ที่ได้ให้ธรรมะพวกเราได้รู้อะไร
ได้ ปะ ได้
อย่างลึกซึ้งครับ วันนี้ก็ได้มาทำพิธีกดพระของพระอาจารย์ต้อมนะครับซึ่งพระองค์นี้เราไม่ได้จำหน่ายแต่เราจัดเป็นพระแจก สำหรับคนที่มาร่วมงานนะครับพระที่จะทำแจกเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆหลวงพ่อปานกี่ไก่แต่ว่าในแต่ละองค์มันจะมีตะกรุดทองคำฝังอยู่นะครับแล้วก็มีมวลสารของพระตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอู่ทองลพบุรีจนกระทั่งถึงทวารวดีเนี่ยอุดเข้าไปเป็นผงวิเศษแต่สำหรับเนื้อผงที่ทำเป็นหลวงพ่อปานกี่ไก่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อผงวิเศษซึ่งอาจารย์ท่านเมตตาได้สะสมมวลสารเอาไว้แล้วก็มอบให้โดยเฉพาะแล้วก็ วันนี้นะครับอาจารย์เนี่ย <laughs> มอบหมายให้ผมพิมพ์นำร่องนะครับเป็นพิมพ์เบิกฤกษ์ขึ้นมา9องค์แล้วก็มีพี่โอนะถาปกรณ์ก็อีก9องค์ซึ่งจัดว่าเป็นพิเศษพิมพ์เสร็จวันนี้เราก็จะมีการเผาเลยอันนี้ไม่ใช่โม้ไม่ใช่คุยนะครับตอนนี้ตอนพระยังไม่ออกเลยเนี่ยมีคน <laughs> ส่งข่าวว่าจะให้องค์ละหมื่นแต่เราไม่จำหน่ายนะครับเราจะแจกฟรีสำหรับผู้ที่จะมาร่วมงาน นะครับแจกฟรีจริงๆไม่มีการเลือกคนครับใครมาก่อนได้ก่อน อันนี้เป็นพระตีกลายหรือบางคนเรียกว่าพระนารายณ์ทรงปืนนะครับเป็นพระนดินกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับเราก็นำมาเป็นชนวนผงวิเศษที่จะคลุกเคล้าอยู่ในการทำพระครั้งนี้ครับ อันนี้เรียกว่าซุ้มปรางนะครับพระซุ้มปรางซึ่งเป็นพระสมัยลพบุรีเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ ถือว่าหายากแล้วก็มีพุทธคุณสูง เป็นพระ มหาเวทอันดับหนึ่งในลัทธิมหายาน ก็จะทำมาเป็นชนวนมวลสารอีกเช่นกัน
ที่พระอาจารย์ท่านลงมือเองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือ 1 คือตำราของท่านคือใช่ว่าจะใครเนี่ยก็ทำก็ได้ 2 ท่านเป็นคนที่หามวลสารเองปั๊มเองกดเองนะครับผ่านพิธีมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับท่านทำไว้ให้ดีแล้วเนี่ยก็คือพระแจกทำไมท่านถึงใส่ใจท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้พุทธคุณจริงๆนะครับถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ศรัทธา
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าเลื่อมใสศรัทธาพระอาจารย์ต้อมนะครับขอกราบเรียนเชิญมาทำบุญที่วัดท่าสะแบงได้เลยเพราะว่าพระอาจารย์ท่านต้อนรับทุกคนครับไม่แบ่งชั้นวรรณะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นายโตมาจากไหนทุกคนเสมอภาคเท่ากัน
ท่านมีแต่ให้ท่านไม่เคยขอว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะให้กับลูกศิษย์ตลอดเป็นพระผู้ให้จริง
ท่านอยู่ตรงไหนแล้วท่านสามารถพัฒนาตรงนั้นให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นท่านให้ชุมชนด้วยแล้วก็ให้พระศาสนาด้วยศาสนาพุทธของเราเนี่ยถ้ามีพระอย่างท่านเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยประเทศเราก็เจริญด้วยชุมชนก็เจริญด้วย
ถ้าพูดถึงคนที่นิยมสะสมพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธคุณสูงๆเดี๋ยวนี้การปลุกเสกพระเราเรียกว่าการทำพระใหม่นะครับผมรับรองได้ว่าไม่ว่าปลุกเสกที่ไหนในประเทศไทยจะต้องมีพระอาจารย์ต้อมภัสโลเนี่ยนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เคร่งในเรื่องวิทยาอาคมแล้วก็ในเรื่องวิปัสสนาเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครที่นิยมของเป็นพระประเภทพระใหม่ตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับณชั่วโมงนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีใครเกินพระอาจารย์ต้อมประภัสโลหรือพระครูประหลัดนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านที่ไม่เคยมาเที่ยววัดท่าสะแบงมาเถอะครับมากราบไหว้พระพุทธรูปมาพบกับพระซึ่งเป็นพระที่เป็นเอตทัคคะจริงๆผมคิดว่าผมพูดไม่ผิดแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ได้รับฟังรับชมนี่แหละครับวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ